เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามเพชรตะวัน จังหวัดฉะเชิงเทรา ได้จัดปฏิบัติธรรมประจำสัปดาห์ โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์สุพจน์ อัตตทีโป นำพระภิกษุและสาธุชน สวดมนต์ทำวัดเย็น สวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมทั้งสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร พระผู้ปราบมาร และนำนั่งสมาธิตามเสียงของหลวงพ่อครึ่งชั่วโมง เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใส จากนั้นพระอาจารย์ชิษณุพงษ์ นาถกโรได้เมตตาแสดงธรรม โดยพระอาจารย์ได้อนุโมทนาบุญกับคุณแม่ทุกท่าน ที่ได้เป็นกัลยาณมิตร ชักชวนบุตรหลานให้เข้าวัดปฏิบัติธรรม เนื่องในวันแม่แห่งชาติที่ผ่านมา นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้แสดงธรรมเรื่องสานุสามเณรอีกด้วยสำหรับโครงการปฏิบัติธรรมหมู่บ้านรักษาศีลห้า จัดขึ้นเพื่อให้คณะศรัทธาสาธุชนได้มาทำความดีร่วมกัน ได้สร้างบุญร่วมกันเป็นหมู่คณะ ได้แลกเปลี่ยนความคิดในการทำความดี โดยจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องในทุกวันพฤหัสบดี เป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะ